สวัสดีครับ คุกอัซคาบัน ขึ้นชื่อว่าเป็นป้อมปราการและสถานที่จองจำนักโทษโลกเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุด โดยมีผู้คุมวิญญาณคอยเฝ้าระวัง ว่ากันว่าไม่มีใครสามารถแหกคุกอัซคาบันออกมาได้ จริงหรือ เพราะท้ายที่สุดคุกที่ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายที่สุดแห่งนี้ ถูกพบเห็นว่ามีการแหกคุกและหลบหนีจากสายตาของผู้คุมวิญญาณไปได้อย่างน้อย 5 ครั้งเลยทีเดียว คลิปนี้บ่นหนังจะพาทุกคนไปเจาะลึกเหตุการณ์การแหกคุกอัซคาบัน แต่ก่อนที่จะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุย และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ นับตั้งแต่รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์เดโมคริสโรลยืนกรานที่จะใช้อัซคาบัน ป้อมปราการร้างที่เต็มไปด้วยผู้คุมวิญญาณ เป็นคุกจองจำพ่อมดอย่างเป็นทางการในปี 1718 ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นมาเกือบ 300 ปี อันเนื่องจากผู้คุมวิญญาณได้พรากความสุข ความสามารถด้านเวทมนต์ และสติสัมปชัญญะของนักโทษไปจนหมดสิ้น จนกระทั่ง
Send an owl to Azkaban. Think they'll find they're missing a prisoner.
แหกคุกอัซคาบันครั้งที่ 1 การแหกคุกอัซคาบันครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1982 ไม่นานหลังจากที่บาร์ตี้เคาจูเนียร์ เบลลาทริกซ์ โดโลฟัส และลาบัสแตนเลสแตรงถูกตัดสินให้จำคุกอัซคาบันตลอดชีวิต ฐานที่พวกเขาใช้คำสาปกรีดแทงทรมานมือปราบมารแฟรงค์และอลิสลองบัตทอมพ่อแม่ของเนวิลจนทำให้พวกเขาเสียสติ และนั่นทำให้บาติเมียสคราวซีเนียร์พิพากษาให้ลูกชายตัวเองต้องโทษจำคุกที่อัซคาบันไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม แม่ของบาร์ตี้เคาจูเนียร์ที่กำลังป่วยใกล้ตาย เธออ้อนวอนและขอร้องสามีเป็นครั้งสุดท้าย เธอยอมตายในคุกอัซคาบันด้วยการดื่มน้ำยาสับปะรดปลอมตัวเป็นลูกชายทำทีเข้าไปเยี่ยมลูกชายในคุกพร้อมสามี เมื่อสบโอกาสแม่ผู้ใกล้ตายกับลูกชายที่มีสภาพไม่ต่างกัน ทั้งสองสลับตัวกันทันที ซึ่งโดยปกติผู้คุมวิญญาณจะไม่สามารถมองเห็นและบอกความแตกต่างได้ พวกมันจะแยกได้แค่เพียงคนที่มีสุขภาพดี และคนที่กำลังจะตาย บาทิมิส คราวซีเนียร์จึงสามารถพาลูกชายออกมาจากคุกได้สำเร็จ และจากนั้นไม่นาน นางคราวส์ซึ่งปลอมตัวเป็นลูกชายก็เสียชีวิตอีกไม่กี่วันต่อมา ร่างของเธอที่อยู่ในรูปลักษณ์ของลูกชาย ถูกฝังไว้นอกป้อมปราการ และปาร์ตี้คราวช์ผู้พ่อก็ไม่เคยกลับไปที่หลุมศพ หรือนำร่างไร้วิญญาณของภรรยากลับคืนมาเลย เพราะถ้าเขาทำเช่นนั้น มันจะเผยให้เห็นว่ามีการแหกคุกเกิดขึ้น และนั่นก็คือการแหกคุกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอัซคาบัน ความลับของการแหกคุกอัซคาบันครั้งแรกนี้ไม่เคยถูกเปิดเผย และไม่มีใครรู้มาก่อน จนกระทั่ง 13 ปีต่อมา ในคืนที่บาร์ตี้เคาจูเนียร์ถูกจับได้ในเหตุการณ์ที่จอมมารฟื้นคืนชีพ และด้วยฤทธิ์ของสัจจะเซรุ่ม เขาได้สารภาพเรื่องราวทั้งหมดต่อหน้าอัลบัส ดัมเบิลดอร์ และในวันเดียวกันนั้น คอร์เนเลียส ฟัชก็นำผู้คุมวิญญาณมาจากอัซคาบัน เพื่อทำพิธีจุมพิตบาร์ตี้เคราชจูเนียร์อย่างทุกข์ทรมาน
I'll be welcomed back like a hero.
Perhaps.
Personally, I've never had much time for heroes.
แหกคุกอัซคาบันครั้งที่ 2 การแหกคุกอัซคาบันครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในปี 1993 ซีเรียส แบล็กแหกคุกอัซคาบันออกมาเพื่อตามหาสแครบเบอร์หรือเพื่อนผู้ทรยศปีเตอร์เพตติกรูซีเรียสเห็นสแครบเบอร์ที่กำลังเกาะอยู่บนบ่าของรอน ในรูปถ่ายที่ตีพิมพ์ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ Daily Prophet หนังสือพิมพ์ที่คอร์นิเลียส ฟัชมอบให้เขาระหว่างที่มาตรวจคุกอัซคาบัน เขาจำได้ทันทีว่าหนูนั่นคือปีเตอร์เพตติกรู เพราะเขาเคยเห็นปีเตอร์กลายร่างเป็นหนูมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และเมื่อเขารู้ว่ารอนจะต้องกลับมาที่ฮอกวอตส์เขาจึงวางแผนแหกคุกอัซคาบันเพื่อมาล้างแค้นเพื่อนผู้ยอมขายวิญญาณให้กับจอมมารทำไมซีเรียส แบล็กถึงสามารถรักษาสติของเขาเอาไว้ได้ในระหว่างที่ถูกจองจำอยู่ในคุกนานถึง 12 ปี นั่นก็เพราะว่าเขารู้ตัวเองว่าเขานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งมันไม่ใช่ความคิดที่เป็นสุข มันเป็นความคิดที่หมกมุ่น ความคิดพวกนั้นทำให้เขาเข้มแข็งและสมองปลอดโปร่ง ซึ่งความคิดพวกนี้ผู้คุมวิญญาณไม่สามารถรับรู้และดึงออกไปจากตัวเขาได้ ความคิดที่ว่าตัวเองบริสุทธิ์ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตของซีเรียส แบล็กให้มีชีวิตอยู่ในคุกได้ท่ามกลางผู้คุมวิญญาณนับร้อยร้อยตัว และในคืนหนึ่ง คืนที่ผู้คุมวิญญาณเปิดประตูเอาอาหารมาส่งที่ห้องขัง เขาก็ลอบผ่านพวกมันออกมาในร่างสุนัขสีดำผอมกระหร่อง ผู้คุมวิญญาณรับรู้ความรู้สึกของสัตว์ได้ยากกว่ามาก พวกมันจึงสับสน และด้วยความที่เขาเป็นแอนิเมจัสที่ไม่ได้ลงทะเบียน ดังนั้นกระทรวงเวทมนต์จึงไม่ได้มีการเตรียมการใดๆกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นเลยซีเรียสอาศัยประโยชน์จากร่างกายที่ผอมซีด ลอดผ่านลูกกรงชั้นแล้วชั้นเล่าจนได้รับอิสรภาพ เขาว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งในร่างสุนัข เดินทางขึ้นเหนือเล็ดลอดเข้ามายังฮอกวอตส์และอาศัยอยู่ในป่าต้องห้าม นับตั้งแต่นั้นเพื่อรอโอกาสที่จะแก้แค้น เท่าที่มีการบันทึกซีเรียส แบล็กเป็นบุคคลเพียงคนเดียวที่รู้กันว่า เขาสามารถหลบหนีออกมาจากคุกอัซคาบันได้ โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากภายนอก และเป็นการแหกคุกครั้งแรกอย่างเป็นทางการในประวัติศาสตร์อัซคาบัน จนกระทั่งการแหกคุกของบาร์ตี้คราวช์จูเนียร์ถูกเปิดเผย แต่ด้วยความที่ปีเตอร์เพตติกูหนีไปได้ซีเรียส แบล็กจึงยังคงเป็นนักโทษหลบหนีของกระทรวงเวทมนต์จนกระทั่งเหตุการณ์ที่กองปริศนาซีเรียส แบล็กพลาดท่า เขาถูกสังหารโดยลูกพี่ลูกน้องเบลลาทิกเรสแตรง จากนั้นชื่อของซีเรียส แบล็กจึงได้รับการลบล้างมลทินและกลายเป็นผู้บริสุทธิ์
12 years of it! In Azkaban!
แหกคุกอัซคาบันครั้งที่ 3 ปี 1995 มีการแหกคุกหมู่ครั้งใหญ่ นักโทษจากคุกอัซคาบันที่มีการรักษาความปลอดภัยสูงจำนวน 10 คน หลบหนีออกมาได้ 10 คนที่ว่าประกอบไปด้วยชาย 9 คน หญิง 1 คน แอนโทนิน โดโลฮอฟ เบลลาทิกเรสแตรง ออกัสตัส รูควูด โดโลฟัส เรสแตรง ราบัสแตน เลสแตรง ทาเวิร์ส มันซิเบอร์ และผู้เสพความตายชายไม่ทราบชื่ออีก 3 คน ซึ่งการแหกคุกครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นจากความช่วยเหลือของผู้คุมวิญญาณ หลังจากที่โวลเดอมอร์หวนคืนสู่อำนาจ พวกมันส่วนใหญ่เข้าร่วมกองทัพของโวลเดอมอร์ กระทรวงเวทมนต์จึงสูญเสียอำนาจในการควบคุมผู้คุมวิญญาณนับตั้งแต่นั้น ไม่ทราบแน่ชัดถึงวิธีที่พวกมันใช้ในการพาผู้เสพความตายหลบหนี แต่จากพาดหัวข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์ Daily Prophet ได้บอกเอาไว้ว่า มีการระเบิดเกิดขึ้น และ 10 นักโทษสุดอันตรายที่ถูกจองจำอยู่ชั้นบนสุดหลบหนีออกมาได้ ส่วนคอร์นิเลียส ฟรัชซึ่งตอนนั้นปฏิเสธที่จะเชื่อว่าโวลเดอมอร์กลับมาแล้ว เขาหูตามืดบอดจากความกลัวที่จะเสียอำนาจในกระทรวง ฟรัชบอกกับ Daily Prophet ว่าการแหกคุกหมู่ครั้งใหญ่นี้ หัวหอกและแกนนำก็คือซีเรียส แบล็กลูกพี่ลูกน้องของเบลลาทริกซ์ เลสแตรงหนึ่งใน 10 นักโทษที่หลบหนีออกมาได้ และเขาก็ได้แจ้งกับนายกรัฐมนตรีของพวกมักเกิลถึงเรื่องสถานภาพอันตรายของบุคคลเหล่านี้ แต่หลังจากเหตุการณ์การต่อสู้ที่กองปริศนา นักโทษที่หลบหนีและผู้เสพความตายจำนวนหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็มีลูเซียส มัลฟอยด้วย พวกเขาถูกจับกุมและถูกส่งตัวกลับเข้าคุกอัซคาบัน ยกเว้นเบลลาทริกซ์ เลสแตรงซึ่งหลบหนีการจับกุมไปได้ ในระหว่างที่ลอร์ดโวลเดอมอร์ดวลกับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่โถงทางเข้าใหญ่ของกระทรวงเวทมนต์ แหกคุกอัซคาบันครั้งที่ 4 ปี 1997 เกิดเหตุการณ์แหกคุกหมู่ครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อโวลเดอมอร์เถลิงอำนาจ ผู้เสพความตายทั้งหมดเข้าร่วมฝ่ายจอมมาร และนั่นทำให้คุกอัซคาบันที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐมนตรีหุ่นเชิดไพอัสทิกเนส ไร้ซึ่งการคุ้มกันจากผู้คุมวิญญาณ จนทำให้เกิดการแหกคุกหมู่กลุ่มใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา และกระทรวงเวทมนต์ก็ไม่ได้รายงานข่าวนี้ต่อสาธารณชุมชนผู้วิเศษ นักโทษและผู้เสพความตายหลายคนเข้าร่วมกองทัพโวลเดอมอร์ บางคนเข้าร่วมการประชุมที่คฤหาสน์มัลฟอย หลายคนเข้าร่วมต่อสู้ในเหตุการณ์พอตเตอร์ 7 คน และทั้งหมดร่วมสู้รบในศึกสงครามฮอกวอตส์ การแหกคุกหมู่ครั้งที่ 4 มีนักโทษหลบหนีออกมามากมาย แต่เท่าที่ทราบรายชื่อจะมีทั้งหมด 14 คนดังนี้ เอเวอรี่ แครบผู้พ่อ แอนโทนิน โดโลฮอฟ วอร์เดน แมกแนร์ ลูเซียส มัลฟอย ออกัสตัส รุกวูด ทราเวอร์ส มัลซิเบอร์ โดโลฟัต เรสแตง ราบัสแตน เลสแตง น็อต คอบาน ยักลี่ จักสัน และสแตน ชันพาย ที่อยู่ภายใต้คำสาปสะกดใจ แต่หลังจากสงครามฮอกวอตส์สิ้นสุดลง ผู้เสพความตายและนักโทษหลายคน รวมถึงเจ้าหน้าที่กระทรวงเวทมนต์ที่เต็มใจร่วมอุดมการณ์ของโวลเดอมอร์ ทั้งหมดถูกกวาดต้อน และถูกนำตัวส่งเข้าคุกอัซคาบัน ว่ากันว่าระบบรักษาความปลอดภัยใหม่ที่ดูแลโดยมือปราบมารได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ไม่มีการแหกคุกเกิดขึ้นอีกเลย แหกคุกอัซคาบันครั้งที่ 5 แต่แล้วในปี 2020 โดลฟัตเรสแตงสามีผู้จงรักภักดีของเบลลาทริกเขาแหกคุกอัซคาบันออกมาได้อีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าเขาหลบหนีออกมาได้อย่างไร แต่เชื่อว่าพอคุกอัซคาบันไม่มีผู้คุมวิญญาณหลงเหลืออยู่แล้ว ดังนั้นพลังของเขาจึงไม่ถูกดึงออกไปจากตัว และหลังจากที่เขาหลบหนีโดยไม่ทราบวันเวลาที่แน่ชัด โดโลฟัตก็ได้เดินทางมาหาเดลฟินีลูกสาวของโวลเดอมอร์กับเบลลาทริกซ์เขามาบอกความจริงกับเดลฟินีว่าเธอเป็นใครและจะมีชะตากรรมอย่างไร เกร็ดน่ารู้ ในเหตุการณ์ที่ห้องทำงานของอาจารย์ใหญ่ ตอนที่คอร์นิเลียส ฟัชกับโดโลเรส อัมบริดจ์บุกเข้ามาเพื่อจับกุมอัลบัส ดัมเบิลดอร์เข้าคุกอัซคาบัน แต่ดูเหมือนว่าดัมเบิลดอร์ไม่อยากไปสักเท่าไหร่ แถมยังบอกด้วยท่าทีเหนือกว่าอีกว่า ผมไม่ได้มีความตั้งใจเลยสักนิดที่จะถูกส่งไปอัซคาบัน ผมแหกคุกออกมาได้แน่นอน แต่มันจะเสียเวลาไปเปล่าๆและบอกตรงๆ ผมคิดว่าผมมีอะไรอื่นมากมายที่อยากทำด้วย นั่นคือประโยคโอ้อวดของดัมเบิลดอร์ก่อนที่เขาจะหายตัวไปพร้อมกับการระเบิดขนาดใหญ่จากความช่วยเหลือของฟ็อกซ์นกฟีนิกซ์ของเขา คำถามก็คือ ถ้าท้ายที่สุดดัมเบิลดอร์ถูกจับขังคุกอัซคาบัน เขาจะใช้วิธีไหนแหกคุกออกมา เขาจะสามารถฝ่าวงล้อมผู้คุมวิญญาณนับร้อยออกมาได้อย่างไร หรือจะให้ฟ็อกหายตัวเข้าออก แต่อัซคาบันมีเวทมนต์ต่อต้านการหายตัวทุกรูปแบบร่ายเอาไว้ และนั่นก็เป็นคำถามที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าดัมเบิลดอร์จะใช้วิธีไหนในการหลบหนีออกมาจากคุกอัซคาบัน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเหตุการณ์การแหกคุกอัซคาบัน คุกที่หลายคนบอกว่าไม่มีใครสามารถหลบหนีออกมาได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุย กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่นหนังอีกทางก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ